สวัสดีครับทุกคนให้ดูหลานน้อยนะครับ หลานน้อย สมาชิกใหม่อีกแล้ว อันนี้ลูกของน้องพลอยนะครับ featuring กับพี่เป๋าตุงเด็กอ้วนอ่ะ เห็นไหมครับได้สีมาจะเหมือนพี่เป๋าตุง เห็นไหมครับหัวขาวเลยหัวขาวเลย เห็นไหมครับ ใส่เสื้อกั๊กเนี่ยเห็นใส่เสื้อกั๊ก ขนเนี่ยจะออกดำเหมือนแม่ เชื้อ เด็กอ้วนไอพี่เป๋าตุงยังไม่แรงเท่าไหร่ ปกติมันต้องขาวล้วน แต่นี่ไม่ขาวเลย มีดำ แต่ขาขาวสองข้างหัวขาว เห็นไหมครับทุกคน <laughs> ดื้อนะเนี่ยดื้อท่าทางจะดื้อท่าทางจะดื้อ ไม่นิ่งอ่ะไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งเลยลูกเด็กอ้วนครับมาให้ตาถ่ายดีๆหน่อยให้ตาถ่ายดีๆหน่อยแล้วเร็วเร็ว เร็วเด็กดื้อ เห็นไหมครับให้ดูหัวให้ดูหัว ไม่ค่อยนิ่งครับเนี่ย มีรูปหัวใจด้วยครับเห็นไหมครับรูปหัวใจที่หัวนะครับเห็นไหมครับเหมือนพี่เป๋าตุงไหม เหมือนพี่เป๋าตุงไหมครับทุกคน นี่จะเล็กนะครับตัวจะเล็กกว่าสองตัว พี่มีโชคกับพี่มีชัย <laughs> ร้องแล้วร้องแล้วแล้ว เพิ่งจะออกมาแม่เพิ่งจะปล่อยออกมาจากท้องแต่สองตัวนั้นใกล้จะลืมตาแล้ว ไล่เลี่ยกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับทุกคน น่ารักไหมครับน่ารักไหมครับ ไปจับมาแม่มันไม่อยู่เห็นไหมครับ <laughs> เดี๋ยวตั้งชื่อน้องอะไรเอ่ยตั้งชื่อว่าน้องอะไรเอ่ย เด็กดื้อดื้อนะเราเนี่ยท่าทางจะดื้อท่าทางจะดื้อ เดี๋ยวลงสิลงสิ ร้องร้องร้องหิวนมหรือเปล่าเนี่ยฮะ เด็กดื้อเด็กดื้อ น้องพลอยเอ้ย มาหาลูกมา น้องพลอยอยู่ไหนมาหาลูกมาแล้ว กว่าจะได้เชื้อพี่เป๋าตุงโห ไม่รู้กี่รอบเนี่ยเพิ่งจะติดเนี่ย เจ้านั่นเลี้ยงมา2 ปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะได้ แต่พี่มีทองหัวล้านเนี่ยโหมีแต่ลูกมันเต็มบ้านเลย นี่ลูก ไอ้อ้วน ลูกไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเป๋าตุงดูหางสิครับดูหางสิครับเนี่ยยังไม่มีขนนะครับขนยังไม่ขึ้น ขนยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย มีนิดนึงคือยังไม่ยาวอ่ะง่ายๆหางยังไม่ฟูเป็นขน เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ <laughs> หิวนมไหมหิวนมไหม ตาไปให้แม่เดี๋ยวตาไปให้แม่มันให้แม่พลอยมัน <laughs> ถ้าทางจะดื้อครับไม่อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่ง ไอ้สองตัวนั้นมันจะนิ่งนะ แต่ตัวนี้ก็ไม่นิ่งเลยตัวเนี้ยเด็กดื้อตัวเนี้ย เด็กดื้อตัวนี้ไม่นิ่งเลย <laughs> เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เด็กดื้อเด็กดื้อ โอเคครับทุกคนแค่นี้ก่อนนะครับ เด็กน้อยเด็กน้อยสวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ